ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือเสียง นิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง ตัวละคร ฉาก เนื้อเรื่อง และเหตุการณ์ทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ เป็นสิ่งที่ผู้แต่งสมมุติขึ้นทั้งสิ้น ตามจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น หนังสือเล่มนี้ เป็นนิยายแนวโรมาน ซึ่งมีเนื้อหาเรท NC 25 บวก มีคำพูดโจ่งครึ่ม แต่ไม่หยาบโลน มีเรื่องไสยศาสตร์ทำเสน่ห์ ซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อเฉพาะบุคคล และในบางฉากอาจมีความรุนแรงทางเพศ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง เรื่อง กิ๊กรักนายกำนันกับยัยดาราตัวแสบ ตอนที่ 1 ไอริณ
คัทคัท ปิดกล้อง
เสียงปรบมือดังสนั่นโดยรอบ หลังจากผู้กำกับสั่งคัด พร้อมตะโกนปิดกล้อง ทำให้เหล่าบรรดาคนทำงานเบื้องหลัง ต่างดีใจที่จะได้กลับบ้านเสียที หลังจากออกกองต่างจังหวัดมาเกือบเดือน ร่างระหงผิวขาวสวมชุดไทยพื้นบ้าน ชะงักหยุดร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงตะโกน ดังมาจากโทรโข่ง หน้าหวานคม ยิ้มเหนื่อยอ่อน มองท้องฟ้ายามรุ่งเช้า ใจดวงเล็ก พลันคิดถึงบ้านเกิดจังหวัดเล็กๆภาคกลาง ที่พูดด้วยสำเนียงหนักเหน่อ เธอเองก็เคยต้องตื่นแต่เช้าเช่นนี้ เพื่อช่วยแม่และยายเก็บผักในร่องน้ำ
พี่ไอริณคะ
เสียงนุ่มเล็กจากเจ้าเปียก ชื่อเล่นที่เธอตั้งให้แทนชื่อสุดา เอ่ยเรียกเธอด้วยน้ำเสียงเกรงอกเกรงใจใกล้ๆ พร้อมส่งผ้าเช็ดผ้าผืนใหญ่สำหรับเช็ดหน้า ขอบใจ มือเล็กเรียวดังลำเทียน ทั้งขาวผ่อง รับผ้ามาเช็ดใบหน้าเปื้อนคราบน้ำตา บทบาทสำคัญที่ผู้กำกับเลือกถ่ายเป็นฉากสุดท้ายของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์พีเรียด ไอริณ หรือชื่อจริง จันทน์กะพ้อ อินทขันต์ ค่อยลุกขึ้นจากพื้นดินชื้นแฉะ โดยเจ้าเปียกตามเช็ดผ้านุ่งไทยสีเข้มตลอดทางที่เธอเดินกลับไปยังกระโจมชั่วคราวสำหรับเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว ยายเชอรี่ ไอริณเอ่ยเรียกผู้จัดการส่วนตัวที่ร่างกายเป็นผู้ชายแต่จิตใจดังหญิงสาวกำลังก้มหน้าก้มตามองแต่โทรศัพท์ในมือ เป็นอะไร เงียบเลยเพื่อนสาว คิ้วเข้มกันโก่งสวยงามของเพื่อนรักเชอรี่ หรือ ชุมพรสินธุ กำลังขมวดมุ่นนั่งนิ่งมองภาพข่าวครุ่นคิดหนัก
แกแย่แน่ๆไอริณ แย่แน่ๆ
มันจะมีเรื่องอะไรมาให้แย่อีกยายเชอรี่ ทุกวันนี้ข่าวฉาวของฉันมีไม่เว้นวันเลย
ภาพหลุด
ไอริณชะงักมือจากผ้านุ่งที่กำลังถอดรีบเดินตรงไปยังเพื่อนสาวแล้วแย่งโทรศัพท์มือถือขึ้นมาส่องดู พลันตาเบิกกว้างเมื่อมองเห็นภาพตัวเองกำลังจูบกับลูกชายเจ้าของช่องโทรทัศน์ที่ตัวเธอเองสังกัดอยู่ นักข่าวพวกนี้ถ่ายยังไงดูสิไม่ดูมุมกล้องเลย
ไอริณ
เชอรี่เปล่งเสียงสูงใส่ทันทีเมื่อเพื่อนรักดาราพูดเหมือนไม่ใส่ใจเนื้อข่าวเอาแต่สนใจภาพลักษณ์ของตัวเอง
แกเป็นบ้าหรือเปล่า ช่วงนี้ข่าวฉาวไม่เว้นแต่ละวัน แล้วยังทำแบบนี้
เชอรี่จิ้มนิ้วบนหน้าจอโทรศัพท์อย่างแรงต่อหน้าไอริณดาราสาวเพียงฉีกยิ้มหวานใส่ก่อนโยนโทรศัพท์คืนไปให้เพื่อนรัก ก็รู้อยู่แล้วว่ามีนักข่าวเลยจัดฉากให้สมใจ
ยัยบ้า นี่ทางช่องจะว่ายังไง
ว่ายังไง ก็นั่นมันลูกชายเขานี่ ถ้าจะว่าฉันก็ว่าไอ้ภูมิด้วย
แกมัน ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกแกทั้งสองคนเลย คนหนึ่งก็เจ้าเล่ห์เพทุบาย ส่วนอีกคนก็กลัวพ่อจนหัวหด วันๆหาแต่เรื่องให้คนขุดคุ้ย
โถแก เชอรี่ แกก็รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง ไอริณสลัดผ้าถุงออกอย่างไม่ใส่ใจ อวดรูปร่างขาวโพลนหุ่นอวบอิ่มเอวคอดกิ่วต่อหน้าเพื่อนรักและเด็กช่วยถือของที่พอเห็นเธอสลัดผ้าก็รีบหันหลังหนีภาพสวยงามตรงหน้าทันที
แกนี่รู้จักอายซะบ้าง
อายอะไรแกก็ผู้หญิงส่วนเจ้าเปียกก็ผู้หญิงไอริณไม่มีทีท่าสลดเอื้อมมือหยิบกางเกงและเสื้อผ้าของตัวเองขึ้นมาสวมใส่ไม่แยแส ปล่อยให้เพื่อนรักนั่งกระฟัดกระเฟียดอยู่เป็นพัก แต่งตัวเสร็จแล้วจึงค่อยเดินกลับมาหา แกวางใจเถอะไม่มีอะไรหรอกไอ้ภูมิเอาอยู่ เชอรี่ส่ายหน้าระอาใจ มองเพื่อนรักดาราดังหน้าตาสวยงามนิสัยเจ้าเล่ห์กำลังลงมือเก็บของลงกระเป๋าช่วยเจ้าตัวเล็กเด็กถือของที่เพิ่งจ้างมาช่วยงานได้ไม่นาน
แต่ไอ้ภูมิมันแต่งงานแล้ว
เออ รู้แล้ว ฉันก็ไปงานแต่งด้วยอย่าลืมสิ
แล้วนี่ภาพหลุด แกกำลังเป็นชู้ชาวบ้าน
ชู้อะไร ก็ดีนะสิ ไอ้ภูมิมันอยากได้แบบนี้
ถามจริงเถอะ สัญญาของพวกแกยังไม่สิ้นสุดกันอีกหรือ ภูมิมันก็แต่งงานไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้แกแสดงเป็นไม้กันหมา เอ้ย ไม่ใช่ แสดงเป็นแฟน เพื่อตบตาคนอื่นว่ามันไม่ใช่เกย์
ไอริณโยนของลงกระเป๋า เหลือบมองดูเพื่อนที่นั่งเฉยๆ เลยโยนกระเป๋าอีกใบให้ นั่งเฉยๆ อย่าเอาแต่พูดมาก ช่วยกันเก็บของด้วยสิเชอรี่ ผู้จัดการส่วนตัวรับกระเป๋าใบย่อมมา แล้วช่วยเก็บของกระแทกกระทันเล็กน้อย หูยังตั้งใจฟังคำตอบจากเพื่อนรัก ก็มันไม่อยากนอนกับเมีย
ไม่อยากนอนได้ยังไง มันแต่งงานไปแล้ว
เชอรี่ แกก็รู้ว่าไอ้ภูมิมันเป็นเกย์ มันนอนกับผู้หญิงไม่ได้
แล้วไง ก็เลยให้แกช่วยงั้นสิ โดยการแสดงละครตบตาเนี่ยนะ
เออ มันไม่ยอมนอนกับเมีย ก็เลยทำทีท่าว่ายังอาลัยอาวรณ์ฉันอยู่ เมียจะได้ขอหย่า
พวกแกสองคนหาเรื่องชัดๆ ทางคุณพัดเขาไม่อยากง่ายๆหรอกนี่ยะ ภูมิมันรวยขนาดนั้น
ไอริณหยุดมือ เงยหน้ามองเชอรี่ จริงอย่างที่เชอรี่ว่า ภูมิ หรือภูมิสินธุเตชะไพศาล ลูกชายเพียงคนเดียว เจ้าของช่องโทรทัศน์ ที่กวาดเรตติ้งถล่มทลายมาหลายทศวรรษ ทำเงินในธุรกิจนี้จนร่ำรวยมหาศาล ผู้หญิงที่ไหนจะยอมทิ้งง่ายๆ ก็จริงนะ แล้วจะทำยังไง
แกก็รีบหาทางกันตัวเองออกมา ไอริณ ฉันขอสอนแกหน่อยนะ ในฐานะที่เป็นทั้งเพื่อน ทั้งผู้จัดการส่วนตัว
ดาราสาวหยุดมือจากการโยนสิ่งของลงกระเป๋า แล้วมองหน้าเชอรี่ รูปร่างผอมบางของชายไม่แท้รักษาหุ่น ผิวขาวอมชมพูสะอาดตาสุขภาพดี ทรงผมสมัยนิยมอย่างผู้ชาย แต่โบกหน้าด้วยเครื่องสำอางชั้นดี จนแทบเป็นธรรมชาติเนื้อเดียวกับผิวหน้า ฉันกำลังตั้งใจฟังอยู่เชอรี่ พูดต่อสิ
สมัยก่อนแกมาเข้าวงการใหม่ๆ ไอ้พวกผู้กำกับหน้าหม้อ หรือพวกเจ้าของช่องที่อยากเตาะแกน่ะ มันนานมาแล้ว แกให้ไอ้ภูมิซึ่งเป็นลูกเจ้าของช่อง เป็นไม้กันหมามานานหลายปี ฉันก็ยอมรับล่ะ ว่ามันได้ผล เพราะใครๆก็เกรงใจไอ้ภูมิ แต่ดูตอนนี้สิ
เชอรี่โบกมือกวาดไล่ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตรงด้านหน้าดาราสาว ทำท่าทางราวกับว่าไอริณเป็นดังเจ้าหญิงผู้สูงสง่า
แกเป็นดาราดัง ค่าตัวหลักล้าน ไปไหนมีแต่กล้องตามส่องไม่เว้นแม้แต่ตอนแกเข้าห้องน้ำ แกยังจะมาห่วงอะไรกับพวกเสือสิงห์กระทิงแรดหื่นกามพวกนั้น
ไอริณยืนนิ่ง ฟังเพื่อนรักก่อนจะพยักหน้า นั่นสิ ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้ก่อนหน้านี้นะ เชอรี่ชี้นิ้วมาด้านหน้า จิ้มเข้าตรงหน้าผากมนสวยของไอริณ โยกจนใบหน้าหวานคมแหงนไปด้านหลังเล็กน้อย
ก็เพราะแกสงสารไอ้ภูมิมันไง แล้วดูสิ ตอนนี้เป็นตัวแกเองที่เดือดร้อน หาแฟนก็ไม่ได้ เพราะพวกเศรษฐีคนรวย คิดว่าแกเป็นเมียน้อยไอ้ภูมิ คิดว่าแกหน้าเงิน ส่วนไอ้พวกรวยน้อยลงมา ก็แค่อยากนอนกับแก งานแสดงกำลังหดหาย เพราะจะมีใครกันที่ชอบดาราเป็นชู้ชาวบ้าน
แล้วจะให้ฉันทำยังไง ฉันเรียกอดีตกลับมาไม่ได้นะเชอรี่ ผู้จัดการดาราดังมองหน้าเพื่อนที่กำลังถอนหายใจคิดไม่ตก เพื่อนดาราคนสวยเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ถึงแม้ว่างานวงการทำให้เธอดูเชี่ยวชาญมากกว่าสมัยเข้าเมืองใหม่ๆ แต่เชอรี่รู้ดีว่าภายในของเพื่อนเธอยังคงเป็นเด็กสาวใสซื่อ ยิ่งมัวทำแต่งานงานงาน ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ทำให้เพื่อนเธอดูราวกับสาวไร้เดียงสา ผิดกับท่าทางที่แสดงออกมา
ก็แถลงข่าวบอกเลิก
เฮ้ย แรงไปปะ ไอริณชะงักมือที่กำลังกวาดเครื่องสำอางอีกรอบลงกระเป๋า มองเชอรี่ที่หน้าตาดูขึงขังเอาจริงเอาจังขึ้นมาทันที
ไม่แรง เอางี้ แกรออีกสัก2-3 วัน ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ก็แถลงบอกเลิกเลย
แล้วไอ้ภูมิ
แกก็บอกมันล่วงหน้าก่อนแล้วกัน ส่วนปัญหาไม่ทำการบ้านเมีย ก็ให้มันไปหาทางแก้เองสิ
ไอริณพยักหน้ารับเหนื่อยอ่อนใจ ยังเดินช่วยเก็บของ แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ของเปียกก็ตาม เธอนึกถึงคราวเดินทางมาเรียนต่อที่เมืองหลวงใหม่ๆ ก็ได้เชอรี่กับภูมินี่แหละ คอยช่วยเหลือสอนสั่งมาตลอด ยิ่งเข้าสู่วงการดารา ยิ่งต้องขอบคุณเพื่อนทั้งสอง ถ้าเธอไม่มีสองคนนี้ เธออาจโดนมุมมืดของวงการมายา กลืนกินเธอไปแล้วก็ได้ ใครจะรู้
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานซ์พริมรินอ่านให้ฟัง